ทุกคนครับ ตอนนี้ผมกำลังขึ้นภูเขานะฮะ I am walking up the mountain นะฮะ มันมีบันไดเห็นไหมโอเค Can you see the stairs? The way to the top of the mountain เป็นทางขึ้นไปบนยอดเขานะฮะเขาเรียกที่นี่ว่าพุหางนาคนะ พุหางนาค ก็ไม่รู้แปลว่าอะไรเหมือนกัน น่าจะพญานาคอะเนาะ โอเค พญานาคนาคหางนาคก็ Naga's tail ผมแปลไปมั่วๆนะคำว่าพุนี่ผมไม่รู้พุอะไรอะนะเพราะภาษาไทยไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายแต่ไม่ใช่น้ำพุอะเนาะโอเค เดี๋ยวขออนุญาต เหมือนเป็นการ adventure อย่างหนึ่งเลยนะ This is like an adventure นะ ผมก็ค่อยๆเดินไปเรื่อยๆดีฮะสนุกดีฮะ ตอนที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะฮะ I am amid the nature จะเป็นป่าไผ่ถ้าเป็นส่วนใหญ่เนาะ Majority of the plants here is the bamboo นะเป็น bamboo plantation นะฮะ โอเค การขึ้นบันไดสูงๆเป็นร้อยๆขั้นนี่ก็เหนื่อยดีนะ เป็นการออกกำลังกายที่อย่างหนึ่ง It's a good exercise เนี่ย but I love it. ผมชอบ ผมชอบ เหนื่อยนิดหน่อย กว่าจะหยิบกล้องมาถ่ายก็มาได้ครึ่งทางแล้วอ๋อ Well ตอนนี้นะฮะก็กำลังปีนเขาอยู่นะฮะ ใช้เขาปีนเลยนะ ไม่ได้ climbing นะ I'm not climbing the mountain. มัน just walking up the mountain along the stairs ไปตามบันไดนี่แหละนะ โอเค เดี๋ยวถึงจุดหมายผมจะให้ดูว่าที่ปลายทางมีอะไรรออยู่ I want to see what is available at the end of the destination นะฮะนี่คำไม่ออก โอเค เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน See you later. ทุกคนครับ ผมมาถึงจุดหนึ่งที่สูงเกือบๆจะเป็นสุดยอดแล้วมั้งของปลายทางอะนะ ซึ่งเหนื่อยใช้ได้เลย เพราะว่าบันไดเป็นร้อยๆขั้นเลยนะฮะ แต่ว่าก็คุ้มค่านะ เพราะว่าตรงจุดเนี้ยคือวิวสวยมากครับ นะฮะ ดูเลยนะฮะ very ใช้คำว่าอะไรอะ picturesque scenery นะฮะ สวยแบบ picturesque นะฮะ เหมือนรูปวาดอย่างเงี้ยนะ แล้วก็คำว่าสวยอีกคำนึงที่ผมอยากจะนำเสนอเลย exquisite exquisite หรือจะใช้คำว่า gorgeous โอ้โหเขาพรรณนาไปเลย gorgeous view นะ gorgeous scenery นะตอนนี้ผมยืนอยู่ตรงเกือบๆจะเป็น I am nearly get to the top of the mountain นะ แต่ก็เหนื่อยจนแทบหายใจไม่ออกเลยนะ I am so exhausted that I am nearly breathless, nearly breathless เลยนะฮะ breathless หายใจไม่ออกนะ I nearly get to the point of Barely breathe, I barely breathe, hardly breathe นะฮะ หายใจแทบไม่ทัน โอเค โอเค เอาแค่นี้ก่อน ได้ศัพท์แล้ว ไม่กี่คำหรอก แต่ก็ใช้ได้อยู่ เดี๋ยวผมจะไปต่อนะ อาจจะมีที่ให้ไปต่อจนถึงสุดยอด That might be the top of the mountain ahead นะ โอเค ทุกคนครับ ตอนนี้ผมมาถึงยอดของภูเขาแล้วนะ Now I have reached the top of the mountain. คิดว่าคงไม่มีตรงไหนสูงกว่านี้แหละนะเป็นจุดที่สูงสุดแล้ว This is the peak of the mountain, the highest level นะ highest height. โอเค แต่ปัญหาคือ รอบๆเนี่ยเป็นป่าหมดเลย I am surrounded by the forest, the jungle. ซึ่งไม่รู้ว่าจะไปทางไหนต่อ เหมือนจะหลงทางนะฮะ It seems that I'm getting lost นะซึ่งมันมีทางลงไปข้างหน้าฮะทางลงไปข้างหน้ามันเป็นทางลงไป มันเป็น way down ซึ่งไม่ไปดีกว่า เดี๋ยวจะกลับทางเดิม I'm gonna get back to the same way I came from นะฮะ ก็ได้เหนื่อยแล้ว เป็นการเที่ยวที่แบบว่าได้ออกกำลังกายด้วยนะฮะ This trip give me exercise as well ด้วยเช่นกันนะฮะ ดีเหมือนกันดีต่อสุขภาพนะ It's good for health <laughs> เหมือนได้ออกกำลังกายนะ การขึ้นที่สูงๆนะ ขึ้นภูเขาเนี่ยฮะสนุกสนานกันไป เอาละฮะ เดี๋ยวผมขอลงก่อน Now I'm going down นะ Going down the mountain back to the same way, the same route เส้นทางเดิมนะอ๋อต้นไม้เยอะมาก A lot of plants, a lot of trees นะฮะเพราะเป็นป่าล้วนๆเลย ไม่มีผู้คนเลยนะฮะ No people here นะเงียบเหงามาก It seems to be the isolate area. Isolate เลยนะฮะ คือสันโดษมากนะ โอเค เดี๋ยวขอลงก่อน เดี๋ยวผมถึงจุดหมายปลายทางแล้วผมจะทักไปที When I get to the destination, I'll say hello again. See you then. ก็อดคันปากบอกไม่ได้นิดหนึ่งนะฮะว่าเนี่ยมันเป็นหิน เป็นภูเขาหินนะฮะที่นี่นะฮะ มันเป็นธรรมชาตินะ เป็นหินหมดเลย ส่วนใหญ่พื้นตรงเนี้ยมันจะไม่มีดินเลย เป็นหินสักเกือบ90% This mountain is stony นะ stony ก็คือเป็น stone mountain นะฮะ There a majority of the area is the stones with little soil. Naturally นะ there are more stones than soil นะ ก็คือมีดินมีก้อนหินมากกว่าพื้นดินว่างั้น คือตอนนี้ผมกำลังเดินลงนะฮะ I am walking down the stairs คือบันไดเนี่ยมันมากมายจริงนะฮะบันไดนี่มากมายจริงนะฮะนั่นเพื่อนผมเดินนำหน้าไปแล้วนะฮะนะช่างกล้องผมนะโอเค ก็ใช้ได้เลยทีเดียว มันเป็นการเดินป่าที่สนุกดีเหมือนกันนะ trekking การเดินป่านะ trekking นะฮะ เหมือนกับว่าในภูเขาใบลูกนี้ไม่มีคนนะ มีผมกับเพื่อนอยู่สองคนนะ There are only my friend and I นะ No other people ไม่มีคนอื่นเลย ผมมานี่ผมไม่เจอใครสักคนเลยเนี่ย ทั้งๆที่วันนี้วันหยุดนะฮะ Today is a holiday, but I don't see any people coming up this mountain. ไม่เจอใครขึ้นภูเขาลูกนี้เลยนะ Today is Saturday. วันนี้เป็นวันเสาร์นะฮะ Is a vacation. จริงๆแล้วคำว่าวันหยุดเนี่ยผมก็ไปดูมานะ มันก็จริงๆ คนอังกฤษจะชอบใช้ holiday ใช่ไหม แต่คนอเมริกาชอบใช้ vacation ใช่ไหม โอเค ก็ประมาณนั้นแหละ อ่ะ ตอนนี้ก็กำลังลงนะฮะ I'm on my way down นะกำลังลงอยู่ ก็บางทีมันนึกคำอะไรออกมันก็อยากพูดนะ แล้วไม่ได้ตั้งกล้องไว้เนี่ยมันก็เสียดายมากๆเลยนะฮะ When I figure out some words, some interesting words นะฮะ จริงๆ ตอนผมขึ้นมาเนี่ย ผมเห็นป้ายบอกว่ามันเป็นโบราณสถาน แต่มาจนถึงยอดเขาแล้วยังไม่เห็นอะไรเลย มีแต่ก้อนหินนะ ก็เลยเดี๋ยวจะไปดูอีกด้านหนึ่งของเขานะ The sign says that here is the archaeological site, archaeological site นะฮะ โบราณสถานนะฮะ But I didn't see anything like a archaeological site or places or any antiques นะฮะ ไม่เห็นอะไรเลยนะ ก็เลยเดี๋ยวจะ I'm just wanna go to another side of the mountain. Okay, we just getting there นะครับ โอเค See you around.